เป็นยังไงบ้าง ได้เรื่องได้ราวอะไรบ้างไหม
ท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ข้าเจอเบาะแสสำคัญแล้ว พี่ใหญ่ของท่านถูกลอบสังหารที่หมู่บ้านหลังเขาแห่งนั้น อย่างที่อาตมาว่าไว้นั่นแหละ โอกาสเดียวที่ช่วยหมู่บ้านได้ โยมก็ต้องตามหาเจ้าของเหล็กไหลจันทราให้พบ ไปขอร้องเจ้าของเขา เพื่อให้เขาปลุกพลังเหล็กไหลให้มีอิทธิฤทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบ อาตมาแนะนำให้แค่นี้ล่ะ
โอ้ย โอ้ย รู้สึกเหมือนกับว่า ร่างกายมันหายไปยังไงไม่รู้
ท่านเป็นใครอ่ะ ข้าเองก็เป็นแค่คนขายตำราเท่านั้น สนใจหรือเปล่าล่ะ5 วันเต็มๆที่กูใช้เวลาเรียกพวกมึงมาหากู และตอนนี้พวกมึงทุกตัวต้องเชื่อฟังคำสั่งกูให้ดี อาหารของพวกมึงคือเลือดสดๆของชาวบ้าน ไปกัดกินพวกมันและถล่มหมู่บ้านให้ราบเป็นหน้ากอง
พยายามอยู่ห่างๆไอ้กระจอกคนนั้นเอาไว้ซะ ไม่เช่นนั้นมันจะนำความซวยมาให้ท่านอีก
ขอร้องเถอะโยมพี่อาตมาไม่รู้ว่าโยมพี่ไปโกรธไปแค้นอะไรโยมจันนักหนานะ
เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของพระ